สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่อง ก็จะได้เอาสูตร24คู่ชุดล่างมาให้ลุ้นมาให้ชมกันต่อนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้หลุด <coughs> ดีผมก็เอาเด่น 3 ตัวนี้มาตัดภายใน24คู่ชุดนี้นะครับ ก็พอดีก็จะมีแค่4ชุดนะครับที่ได้สรุป 2 ตัวไปให้ ที่ผ่านมานะครับพอดีก็ผมเคาะเด่นให้ก็มี 36 37 นะครับ ชุดรองก็จะมี 35 และ 38 นะครับ พอดีก็หลุดนะครับ แต่สูตรเต็มเขานี่ก็ยังข้าวอยู่นะครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ สูตรเต็มนี้ก็ที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ ออก 79 ใช่ไหมครับ ก็พอดีก็จะมาเข้าตัวกลับตัวนี้นะครับ 97 นะครับ ก็จะมาเข้าชุดนี้นะครับ มาเข้าตัวกลับนะครับ พอดีผมก็ เอาเด่น3มาตัดก็มี4ชุดนะครับ ก็มีแค่นี้พอดีเลข3ไม่มาเลข3ก็ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับงวดที่ผ่านมา ก็จะมาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับ9779นี้นะครับงวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับว่า จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ วิธีคิดวิธีคำนวณก็ลองมาลุ้นมาชมกันนะครับว่าใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับ ก็จะใช้ ตำแหน่งนี้นะครับ ร้อยคอหนึ่งนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็จะ งวดนี้ก็ได้เลขตัวไหนกัน ก็จะใช้ตำแหน่ง <coughs> ใช้ตำแหน่งนี้นะครับขอโทษครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ครับร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ งวดนี้ก็มี975นะครับ9 7แล้วก็5นะครับ ก็หลักร้อยก็บวกกัน3ครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็บวก5คงที่ทุกครั้ง ที่คิดคำนวณนะครับ ก็ลองมาคิดคำนวณพร้อมๆกันนะครับว่าหลักหน่วยจะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็39 39 27ใช่ไหมครับ39 27ก็7บวก5คงที่ก็ได้39 27บวก5ก็ได้32นะครับงวดนี้ก็ได้32ใช่ไหมครับ
มันเนาะแม่ก็เก่ง
32 ก็จะใช้ เด่นตัวแรกก็คือหลักหน่วยนะครับ ก็คือเลข2นะครับ ก็ นับให้เรียงตัวให้ได้4หลักนะครับ บวกทีละ1แต้มนะครับ ก็ได้2เป็นตัวเด่นตัวแรก แล้วบวก1ก็ได้3ก็4แล้วก็5นะครับ วันนี้หลักหน่วยก็ได้2 3 4 5นะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วหลัก10ล่ะจะเอา ที่ไหนมานะครับ ก็นับต่อจากนี้เลยนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ <coughs> ต่อจากเลข5ก็คือเลข6นะครับ6แล้วก็7 8 9 0แล้วก็1หลัก10นี้ก็จะมี6ตัวนะครับเพื่อนๆและ ก็หลักหน่วยก็มีแค่4ตัวนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เพื่อจะประกบคู่ได้แค่24คู่ชุดล่างนะครับ ก็หลัก10ก็จะมี6 7 8 9 0 1นะครับ หลักหน่วยก็มี2 3 4 5นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ หลัก10ก็มี6 7 8 9 0 1หลักหน่วยก็มี2 3 4 5นะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ก็ได้24คู่ชุดนะครับ ก็จะมี62นะครับ แล้วก็63แล้วก็64แล้วก็65นะครับ แล้วจะมี72 73 74 75นะครับ แล้วก็จะมี82 83 84แล้วก็85แล้วก็มี92 93 94แล้วก็95นะครับ แล้วก็จะมี0 2 0 3แล้วก็0 4แล้วก็0 5นะครับ แล้วก็1 2แล้วก็1 3 1 4 1 5ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณ24คู่ชุดล่างนะครับเพื่อนๆก็จะมี24คู่ชุดนะครับ
พ่อไม่สนใจหนูนะ
ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่า24คู่ชุดนี้ก็จะเข้าเหมือนกับงวดที่ผ่านมาหรือเปล่าเป็นชุดเต็มนะครับเข้านะครับ
พ่อไม่สนใจหนูเลยนะ
แต่ที่ผมสรุปเอาเด่นมาตัดให้ก็หลุดไปนะครับ เอาเลข3มาตัวเดียวก็ถือว่าหลุดไปนะครับ นะครับ ก็หลุดไปนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ3ก็เด้งขึ้นบนนะครับ ผมให้3ตัวเดียวนะครับ เด่นที่ผ่านมา ก็ขึ้นบนไม่มาล่างนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ สูตร24คู่ชุดนี้นะครับ ก็หลุดไปนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อครับ งวดนี้ก็จะได้แค่24คู่ชุดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 11 22 23 4ก็24คู่ชุด เต็มนะครับ ว่างวดนี้สูตรเต็มก็จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมจะมาสรุปให้ก็จะคัดเด่นมาตัดภายใน24คู่ชุดนี้ให้นะครับ ว่าจะเหลือประมาณกี่ชุดกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่กดติดตามไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ รอใกล้วันเวลาผมจะเอาเด่นมาตัดภายใน24คู่ชุดให้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ